นะคะ
แต่เรามาดูท่านสสวีระกรคำประกอบหน่อยนะคะ ที่วันนี้ก็ยกเลิก การ ขายไข่
ขายไข่ที่หน้าพรรคพลังประชารัฐที่เขาแซวกันไข่พลังประชารัฐเนี่ย
<laughs> ยกเลิกขายไข่ ขายฟอง เขาขาย3 บาท ราคากลางอยู่ที่2
ค่ะ
บาท
80
80 สตางค์บวกอีกนิดหน่อยเอง ก็คือรับมาเท่านี้แล้วใช่ไหมแต่ว่าทีเนี้ยที่เราถามว่าเอ๊ะคุณวีระกรเนี่ยนะคะไปรับมาตั้งแสนใบเนี่ยไปเอาจากไหนนะคะคุณวีระกรเนี่ยรู้สึกให้ข้อมูลว่าไปติดต่อที่กนกวันฟาร์มกนกวันฟาร์มเนี่ยเป็นกนกวันฟาร์มเนี่ยเป็นฟาร์มไก่ขนาดใหญ่ในจังหวัดนครสวรรค์และรู้สึกว่ากนกวันฟาร์มเนี่ยก็ถูกเข้าไปตรวจสอบเหมือนกันนะคะในเรื่องที่ขาย
อืม ค่ะ อืม
ไข่ราคาสูงลักษณะนี้นะแต่ว่าเอาละอย่างด้วยความหวังดีก่อนหน้านี้คุณวีระกรแกก็บอกว่าเรื่องนี้เนี่ยจริงๆเนี่ยไทยเนี่ยผลิตไข่ไก่ได้วันละ42 ล้านฟอง ที่ผ่านมาไม่เคยขาดตลาดเลย แล้วบางวันก็มีไข่เหลือด้วยจากการบริโภคในประเทศ 500,000 ฟองถึง 1 ล้านฟอง ซึ่งได้นำไปออกนำส่งออกต่างประเทศ ขณะเดียวกันก็มีคณะกรรมการนโยบายพัฒนาไก่ไข่และผลิตภัณฑ์หรือว่าเอกบอร์ดควบคุมปริมาณการผลิตไข่อีกทางหนึ่งด้วยนะคะแต่ทีนี้ด้วยเรื่องของสถานการณ์โควิด -19 เขาก็มีความรู้สึกว่าจากที่ปกติบางครอบครัวอาจจะรับประทานบริโภควันละ 2-3 ฟอง ก็เพิ่มเป็น 5-7 ฟอง เพราะมีคนรู้สึกว่า เวลาลำบากยากจนเนี่ยไข่คือสินค้าที่มันถูกที่สุด
ใช่
แต่ว่าถ้ามันโปะบนข้าวบางทีมันบวก7 บาทเหมือนกันนะเดี๋ยวนี้มันแพง
<laughs> ถ้าไปซื้อเขาทำอะเนาะอืม
นะแล้วก็คุณวีระกรก็บอกก็ไปติดต่อกนกฟาร์มกนกวันฟาร์มนี่แหละค่ะเอามาขายนะคะเพราะว่าฟาร์มเนี่ยเขาก็ผลิตได้วันหนึ่งก็
ค่ะ
2-3 ล้านฟอง แต่ว่าตอนนี้ก็ยกเลิกไปก่อนนะคะก็ยังไม่รู้ว่าเขาไปเอามาหรือยังแล้วสรุปว่าเขาจะมีมาตรการวิธีการจะจำหน่ายจ่ายแจกหรือจะเอาไข่ที่เอามาเนี่ยไปช่วยเหลือประชาชนได้แบบไหนนะ
อืม คือตรงนี้เขาก็อธิบายเพิ่มเติมนะว่าวิธีการแก้ปัญหาไข่ไก่ขาดตลาดเนี่ยทางคุณวีระกรแกก็มองว่าคงไม่สามารถไปเพิ่มจำนวนแม่ไก่ได้เพราะว่ากว่าแม่ไก่เนี่ยจะออกไข่เขาต้องใช้เวลาในการฟักเนี่ย60 วันไม่ทันต่อความต้องการมัน2 เดือนนะคะดังนั้นเอ็กบอร์ดจึงต้องพิจารณาว่าการเพิ่มจำนวนแม่ไก่จะสามารถออกไข่ได้ทัน กับความต้องการของประชาชนและมีจำนวนไข่ไก่ออกมาเพียงพอหรือไม่โดยส่วนตัวเชื่อว่าสถานการณ์ไข่ไก่ขาดตลาดเกิดขึ้นกับทุกประเทศที่ประสบภาวะโรคระบาดไวรัสโควิด -19
เดี๋ยว ค่ะ เดี๋ยวนะปุ้ยอันนี้พี่สงสัยการเพิ่มจำนวนแม่ไก่คือไปนำเข้าแม่ไก่เหรอหรือยังไง
ก็คงต้องอย่างนั้นเพราะว่าจะไปบอกว่าให้แม่ไก่ว่าเฮ้ยรีบโตไวๆมันก็คงไม่ได้เร่งเนื้อเร่งโตอะไรก็คงไม่ได้ฉะนั้นก็คงจะต้องนำเข้าถ้าเป็นอย่างที่คุณวีระกรบอกนะคะแต่ว่าอย่างที่บอกว่าตอนเที่ยงที่เราคุยกัน
รีบโตไวๆได้เธอเป็นสาวเร็วๆ ค่ะ
มันแก้ไขปัญหาอีกได้อย่างหนึ่งก็คือว่าไปดีลกับที่เขาเป็นเจ้าใหญ่รายใหญ่ซึ่งเขาจะมีห้องที่เป็นห้องเก็บอุณหภูมิ
คือเขามีสต็อกไข่
สต็อกของเขาไข่แหละนะหลายเยอะอยู่ละไม่รู้เท่าไหร่อันนี้จากคนวงในที่พูดก็ไปขอความร่วมมือเขาให้ช่วยเพราะว่าจริงๆเจ้าสัวเองอ่ะก็พร้อมช่วยอยู่แล้วล่ะหน้ากากก็ยังตั้งโรงงานเลยไม่ยากหรอกนะคะอันนี้ก็น่าจะทำได้มีเสียงคุณวีระกรไหมคะ
ไปฟังนิดนึงค่ะ
ค่ะ
คือต้องเข้าใจถึงปัญหาซึ่งเกิดขึ้นในช่วงนี้ก่อนว่าทำไม โดยเฉพาะในกรุงเทพมหานครหรือทั่วทั้งประเทศเนี่ยเกิดการขาดแคลนไข่อย่างรุนแรง ในฐานะที่เป็นกรรมาธิการดูแลราคาผลิตผลการเกษตรนะครับ ก็อยากจะเรียนว่าไข่นี่ก็เป็นตัวหนึ่งที่เราจับแล้วเราก็ดูเรื่องนี้อยู่ ไข่ประเทศไทยเราผลิตได้วันละ 42 ล้านฟอง ปกติไม่เคยขาดมีแต่ว่าจะเหลือสักล้านฟอง 500,000 ฟองก็จะเป็นการส่งออกไปยังประเทศเพื่อนบ้านใกล้เคียงนะครับเนื่องจากในช่วงเวลาที่โควิด -19 กำลังระบาดการบริโภคไข่มันจึง double ขึ้นการผลิตในปัจจุบันนี้ 42 ล้านฟองเนี่ยไม่พอแน่นอนนะฮะต้องเรียนว่าไม่พอเพราะปัญหา นี่แหละโควิด -19 เนี่ยส่วนวิธีการที่จะแก้ไขปัญหาตรงนี้ คิดว่า เราไม่สามารถเพิ่มแม่ไก่ได้หรอกถ้าเพิ่มเนี่ยกว่าจะเพิ่มกว่าผลิตผลจะออกเนี่ยมันไม่ทัน กว่าจะถึงเวลานั้นอาจจะอีกสัก60 วันเนี่ยเชื้อโควิดมันก็เบาบางแล้ว ไอการที่คนจะมาบริโภคไข่เยอะๆก็ไม่ได้เพราะนั้นเนี่ยเอกบอร์ดหรือคณะกรรมการไข่แห่งชาติก็จะต้องประเมินดูว่าการเพิ่มแม่ไก่จะได้ผลไหมหรือจะเพียงพอจะทันไหม สำหรับผมเนี่ยผมก็เชื่อว่า ไข่เนี่ยไม่ใช่เฉพาะในประเทศไทยนะทุกประเทศในโลกที่เจอเชื้อโควิดเนี่ยเขาก็ต้องอยู่ในบ้านแล้วก็จะต้องบริโภคไข่การที่เราจะแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าด้วยการ import ไข่เข้ามาในช่วงนี้ผมว่ามันก็คงไม่มีที่ไหนอะที่เขายอมให้เราซื้อไข่ปริมาณมากๆก็ต้องขอร้องให้พี่น้องประชาชน ทานอย่างอื่นบ้างนะครับผมว่าตอนนี้ก็ทุกบ้านเหมือนกันหมดแหละ
กินอะไรดีอ่ะ
นะคะ
กินมังสวิรัติไหมกินผัก
ผักเดี๋ยวผักก็แพงขึ้นอีก
ไม่แต่ มันก็มีคนพูดนะบอกว่าอ๋อถ้าใครกักตุนใช่ไหมก็ให้ตุนไปเลยปล่อยให้ไข่เน่าฉันก็ไปกินดูซิว่าเธอเป็นพ่อค้าคนกลางเธอจะตุนไปได้สักแค่ไหนแต่ก็มีคนตั้งคำถามแย้งกลับมาเหมือนกันอ้าวคือคนที่เขาชาวบ้านเขาลำบากอ่ะเขาก็รู้สึกว่าไข่ไก่เนี่ยมันเป็นอะไรที่ถูกสำหรับเขาที่สุดแล
ใช่ เป็นโปรตีน้ที่ใกล้ๆเคียงกับเนื้อสัตว์
ว
แต่ว่าราคาถูกกว่าเนื้อสัตว์มาก
เออ เขาก็รู้สึกว่าแล้วจะให้เขาไปทานอะไร
ฉะนั้นเขาก็ต้องคิดด้วยความที่อย่างที่บอกว่าทุกครั้งที่เวลามีประกาศหรืออะไรต่างๆเนี่ยเขาก็จะต้องไปหนึ่งคือเราจะไปโทษเขาว่าอุ๊ยกักตุนกักตุนอย่างเดียวก็ไม่ได้เพราะหนึ่งก็คือเขาก็มองว่าเราบางทีก่อนหน้านี้มันไม่มีความชัดเจนใช่ไหมพี่หวาวที่เราคุยกันเรื่องของประกาศสองก็คือว่าถ้าจะให้ฉันอยู่กับบ้านอ่ะไม่ให้ออกไปไหนอ่ะฉันก็ต้องซื้อมาเก็บไว้ที่บ้านใช่ไหมเพื่อ
ค่ะ ใช่ลด การออกไป
ลดการออกไปฉันก็จะได้ทำกับข้าวเพราะเราจะได้เห็นเลยว่าเพื่อนๆใน Facebook เนี่ยต่างก็โชว์กันทำกับข้าวเอง <laughs> ที่ครัวตลอดเวลาตอนนี้อย่างเงี้ยใช่ไหมคะก็คือถ้าจะให้เขาอยู่กับบ้านมันก็ต้องมีสต็อกให้เขาสำรองใช่ป่ะถูกต้องไหมพี่หว่าวเอามันก็ต้องสอดคล้องกันเป็นตรรกะที่ถูกต้องนะ
อืม อืม เรามีรถพุ่มพวงไง
ใช่ไหม
วิ่งไปถึงทุกซอกทุกซอยไหมก็ไม่รู้นะ
ตอนนี้รถพุ่มพวงเนี่ยนะคือกลับมาฟื้นชีวิตอีกครั้งหนึ่งอะนะคะก็ได้หายใจหายคอนะคะก็เป็น
อืม อืม แถวบ้านน่ะมีประจำมาแล้ว
นะกับข้าวครับกับข้าวอย่างเงี้ยแล้วราคาถูกด้วยนะคะ
เออ ใช่
อ่ะทีนี้อีกนิดนึงเรื่องของราคาไข่ไก่ที่ตอนนี้กระทรวงพาณิชย์เนี่ยเขาไปไล่จับแล้วถึงนายกถึงขนาดที่ว่าส่งสัญญาไปถึงทางท่านโฆษกนะคะบอกว่าเนี่ยไม่ใช่ไปจับ
ค่ะ
ลายยิบย่งยิบย่อยอะไรให้ดูตั้งแต่ต้นทางไป
อืม อืมอืม
นี่มันมีเคสกรณีนี้ซึ่งเกิดขึ้นแล้วก็ทาง manager เนี่ยเขาเอามาลง
ค่ะ
คือก็บอกว่าเจ้าของฟาร์มไข่ไก่เนี่ยไปโวยคุณจุรินทร์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เนี่ยนะคะบอกว่าขายแพงบอกว่าเนี่ยคุณมาหาแพะเหรอคือแม่ค้าคนนี้บอกว่าคุณกำลังหาแพะอยู่ใช่ไหม
อืม อืม
คือเรื่องของเรื่องมันเกิดความสับสนของคนในพื้นที่อันนี้เขาพูดกันนะซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าเท็จจริงมันเป็นยังไงคือกรณีที่มีรายงานข่าวว่านางสาวชนมพรพรหมสมบัติเป็นคนอำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐมแกไปแจ้งความบันทึกประจำวันไว้กับตำรวจนะคะบอกว่าหลังจากที่มีสำนักข่าวต่างๆเมื่อวานนี้ไปลงบอกว่าฟาร์มของเธอเนี่ยคือชนมพรฟาร์มถูกจับ
ค่ะ ค่ะ อืม
ผู้ค้าไข่ไก่เกินราคาซึ่งเธอบอกว่าไม่เป็นความจริงเพราะทางฟาร์มยังไม่ได้ถูกจับกุมจึงทำให้ทางชนมพรฟาร์มเนี่ยได้รับความเสียหายก็เลยมาลงบันทึกประจำวันทีนี้สืบเนื่องจากอะไรสืบเนื่องจากการที่มันมีการขายไข่เกินราคาพาณิชย์ก็เลยให้ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยไปตรวจสอบแล้วก็จับกุมแต่ทีนี้เธออธิบายไว้อย่างนี้ค่ะว่า
อืม
คือเวลาคุณจะแจ้งเนี่ยนะคะเวลาคุณจะแจ้งว่าราคากลางนี้มันอยู่ที่เท่าไหร่คือเธอบอกว่าเธอชี้แจงใน
ค่ะ
Facebook บอกว่ากระทรวงพาณิชย์เข้ามาที่ฟาร์มถามราคาวันจันทร์กับราคาวันศุกร์
อืม
มีการขึ้นราคา 20 สตางค์จึงแจ้งความเอาผิดฟาร์มที่มีการขึ้นราคาในภาวะวิกฤตซึ่งที่ฟาร์มเนี่ยขึ้นเพราะว่ามีการขึ้นตามประกาศของสมาคมไข่ไก่
อ้าว
คือเธออ้างบอกว่าสมาคมไข่ไก่ในวันอังคารที่ผ่านมา แต่ฟังไม่ขึ้นจะให้เซ็นยินยอมอย่างเดียวว่ามีการขายแพงเกินราคาซึ่งไม่ได้ขายเกินราคาซึ่งฟาร์มไข่ไก่เบอร์0ราคา114 บาท
อืม
ลูกค้าที่รับไปต่อก็โทรมาถามว่าพาณิชย์จังหวัดปทุมธานีคืออย่างนี้ค่ะคือมันเกิดความสับสนระหว่างสมาคมไข่ไก่เนี่ยนะที่ขายไข่ไก่กับทางพาณิชย์จังหวัด คือให้ราคากลางไม่เท่ากัน
อืม
เธออ้างนะว่าให้ราคากลางไม่เท่ากันมันก็เลยเกิดความสับสนว่าตกลงจะเป็นราคาไหนกันแน่เธอก็ไปอิงกับอีกฝั่งหนึ่งที่ไม่ใช่ของพาณิชย์และพาณิชย์มาตรวจสอบก็เลยบอกว่าเธอขายเกินราคา
อา ค่ะ ค่ะ นี่ต้องไปตรวจสอบนะแล้วก็ช่วยทำให้ราคาให้ตรงกันด้วยเขาอาจจะอ่ยู่ไลน์คนละกลุ่มก็ได้
ใช อืม
นะคะหรือว่าอาจจะไม่ได้อ่านไลน์กลุ่มอันนี้เดือดร้อนกันทั่วหน้านะคะฉะนั้นแล้วเนี่ยทางการก็ไปตรวจสอบหน่อย
อืม